เนี่ยวัดของพระสิ้นคิดอ่ะโหได้กฐินเยอะมากเลยนะได้เงินเยอะมากเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทเลยอะค่ะไปดูหน่อยคนดังเยอะเชียว มาละจ้าเมื่อวานนี้ศาลาสิ้นคิดนะคะพุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตำบลช่องเมกสิรินธรอุบลราชธานีค่ะมีท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตานะคะผู้ว่าอุบลราชธานีพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคสองศิลปินดารานักร้องนักแสดงนักการเมืองอินฟูไปกันเต็มไปหมด แน่นกันไปหมดทนคนไทยคนต่างชาติเต็มไปหมด หมื่นคนได้เขาว่าร่วมกันถวายผ้าพระกฐินร่วมบุญกฐินแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ทำบุญกันไปเออแด่หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดจรณธรรมโมประธานที่พักสงฆ์พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะ เป็นการจัดกฐินครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะหลวงตาสินทรัพย์กำหนดขึ้นสิบเอ็ดปีก่อนโดยก่อนหน้านี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีการทอดกฐินเลยค่ะ เริ่มหกโมงเช้าเลยค่ะญาติโยมก็ใส่บาตรกันพระสงฆ์สองร้อยเก้าสิบรูประยะทางยาวหนึ่งกิโลเลยนะคะนี่ค่ะแน่นกันไปหมดเปิดให้ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางจากต่างจังหวัดได้เข้าร่วมบุญกฐินกับหลวงตาหลวงตาก็จะนั่งรับศรัทธาผู้ร่วมบุญกฐินอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะลูกศิษย์ร่วมงานก็อบอุ่นใจ หนึ่งในลูกศิษย์ค่ะคุณจู่จุมมาลีเป็นชาวเวียงจันทร์สปปลาวบอกว่ามาจากนครหลวงเวียงจันทร์ทั้งหมดสามสิบแปดคน
ประทับใจหลายๆก็คือการบุญ ยะทานใหญ่เพิ่นนำพาสร้างบุญสร้างบารมี
มาด้วยรถเก้าคันนำเงินสดหกร้อยเจ็ดสิบล้านกีบ <laughs> หรือว่าหนึ่งล้านบาทนั่นแหละค่ะมาร่วมบุญกับหลวงตาเพราะหลวงตาสร้างบุญสร้างบารมีและคนไทยก็ต้อนรับอย่างดีคุณจูบอกว่าศรัทธาในคำสอนหลวงตาฟังแล้วรู้สึกหลวงตาคือของจริงฟังดูค่ะ
อ่าประทับใจหลายๆ
เอออีหยังแหน่
ก็คือการบุญ ยะทานใหญ่เพิ่นนำพาสร้างบุญสร้างบารมี มากะคนไทยอยู่นี่ก็ต้อนรับเป็นอย่างดี การกินการอยู่ก็สะดวกสบายให้หมดทุกอย่าง พี่น้องเฮาฮักกันตลอดไปเด้อ
มักมักคำสอนอีหยังของเพิ่น
มักคำสั่งสอนฟังแล้วก็ทึ่งใจหลายได้เมื่อวานนี้ฟังบรรยายธรรมของเพิ่นของแท้ของจริง
หลวงตายังให้พลตรีณัฐและคณะเป็นตัวแทนมอบรถพยาบาลให้กับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยอุบลราชธานีนะคะมูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาทนำไปใช้ช่วยเหลือผู้คนในสังคมนี่แหละค่ะ